กันใหญ่เลย อ่ะ ครับผมก็อยากจะขอบคุณพัทยา Countdown สองพันยี่สิบหก กับ Mono Max มากนะครับ ที่ให้เราชวนเรากลับมาอีกปีหนึ่งเราหายไปหนึ่งปี แต่ว่าปีนี้ก็ได้ให้โอกาสเรากลับมาเข้าดาวกับชาวพัทยาทุกคนนะครับผม แล้วก็อยากจะ บอกว่า ยังไม่จบแค่นี้ครับผม เพราะว่าผมจะส่งให้ขุนพลอวยพรปีใหม่ทุกคนไงครับ
แหม ครับก็เดี๋ยวจะปีใหม่ละ
เอาใหม่ดิทำไมทำไมทำไมหันกลับไป หันกลับไป
เดี๋ยวปีใหม่ละ อวยพรหน่อยแล้วกัน นะจ๊ะโอเคไหม ครับผมก็ Happy New Year นะครับผมชาวโมโนพัทยา ชาวพัทยาทุกคน บี เอส แฟนคลับทุกๆวงที่มาในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าขอบคุณที่มาในงานวันนี้มากๆและขอบคุณที่ติดตามทั้งพวกเราทั้งศิลปินทุกๆคน แล้วก็ อ่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในงานนี้นะครับผมเอาจริงๆพวก อะไรนะเอาอยู่ตัวอะไร คือจะบอกว่าพวกเรา happy และมีความสุขในปีนี้มากๆครับอยากจะบอกว่าปีนี้ใครไปเที่ยวไหนก็ ค่อยๆไปนะครับแบบมันอันตรายก็ค่อยๆขับค่อยๆอะไร ระวังระวังแล้วก็อ่าใครแบบขอพรอะไรอยากสมหวังอะไร ขอให้สมหวังนะจ๊ะแล้วก็ อยากจะบอกว่า ค่ำ ค่ำคืนนี้นะครับคือเรียกว่ามันก็ยาวนานมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่บอกว่าโอ้โหติดตามมาตั้งแต่แบบเชื่อว่าเช้าเลยใช่ไหมครับก็เชื่อว่าน่าจะเหนื่อยมากๆก็
ครับผม
ขอบคุณที่ตามมาจนยันดึกเลยนะครับผมก็ ยังไม่จบเพราะว่าจะบอกว่าค่ำคืนนี้อยากให้ทุกคน enjoy enjoy ค่ำคืนนี้ต่อ
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมครับมาคริส
ใช่ครับผม งั้นผมไปต่อแล้วนะครับผม
ถูกต้องไปต่อเลยครับ มีเท้าสะเอวด้วยเหรอคุณมาคิด
อ่ะ ไปต่อ
เฮ้ย เอ็ม เค bro โอ้คริสได้ได้ได้
ได้ป่ะได้ป่ะ ผมเริ่มเรียนรู้แล้วนะ โอ้โห มีแลบลิ้นด้วยเมื่อกี้
ครับผม เราต้องเป็นตัวเองฮะ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เออก็ นั่นแหละครับผม อย่าง เมื่อกี้ขุนพลอวยพรบรรยากาศดีๆแบบนี้ ริมทะเลแบบนี้ ได้อยู่กับทุกคนแบบนี้นะครับผม
โอ้โห
ขาดเพลงนี้ไปไม่ได้เลยครับ
บอกนะว่า
จะบอกนะว่า ต่อไปนะครับนั่นก็คือ
ก็คือ
ขอเสียงให้ตัวเองหน่อยสิ หากสายและคลื่นตาม ทำให้อะไร รู้ไหมเธอยืน ดวงตา Are you okay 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 ต้องทุบ on our way มองน้ำนก
นวลที่ใคร ลงอยู่ไหนวะ ลงมา Make it feel so great. โอเคเราไม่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 ต้องกังวลใจวันนี้ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวเธอเราใจเธอ It feels so fresh, yeah. Let's go. Baby ก็ฉันที ใจที่มี Feeling แบบว่า oh go like boom boom baby ที่ฉันมีได้อยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby
ทนแดดหาทะเลลมแรงขนาดนี้ลงมาแล้วพากันเพลง Take off our shoes, feel the sand. That's all what to do. Let's canoe, I'll give you a what? บรรยากาศต้องไปกันนะ You know we have some fun. Okay, alright, alright. Let's go, broken. One. Baby กอดฉันทีร้อนแค่ในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า oh going boom boom baby แล้วในทุกนาทีที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่น Feeling แบบว่า oh cool cool baby Baby ขอฉันทีใจที่มี Feeling แบบว่า ooh แล้วในทุกนาทีที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่น Baby ขอฉันทีก็เพราะแค่ในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom
Yeah, good more. Go.
Seven, eight, nine.
ขอบคุณครับ